ฮัลโหล ฮัลโหล เด็กๆ วันนี้มีแผนบุก ตีโซน สองสาม มาฝากนะจ๊ะ นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะ ถึงบอกว่าอะไรยากๆเนี่ยเราไม่ชอบเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ก็ปกติเนี่ย ถ้าเราเจอโซน สองสาม ใช่ไหม สีแดงเนี่ยเขายืน สองสาม นะ กลยุทธ์นี้วัตถุประสงค์คือต้องการดึงตัวล่างขึ้นมาให้มันเป็น หนึ่งสองสอง นะ โดยเขาจะบอกว่าเห็นไหม บอลออกปีกนะครับ แล้วกลับมาตรงกลาง ตัวตัวกลางเนี่ยคัดไปยืน foul line นะครับ อ่า พอบอลออกปีกนะ เพื่อนๆเห็นนะข้างบนนะ เล็กไปนิดนึง อยู่บอลตอนนี้อยู่ สี่สิบห้า ตัวปีกด้านด้านซ้ายนะครับ ตัวมุมนะครับ ที่เพิ่งวิ่งไปมุมเมื่อกี้ย้อนกลับมาเอานะครับ อ่า เรียกว่า hand off นะ คนที่เล่นคือคนที่รับบอลเนี่ย คนที่เป็นปีกเนี่ย เขาจะเป็นคนชูตนะ อ่า เห็นไหมครับ hand off แล้ว hand off ให้บอลเพื่อนไปแล้วไปไหนนะครับ อันเนี้ย ตรงเนี้ยคือการ hand off เนี่ย เพื่อจะดึงไอ้ตัวล่างขึ้นมา จะดึงคนสีแดงเนี่ย จะดึงทีมสีแดงขึ้นมาข้างบน ไอ้คนที่ hand off เนี่ย มันจะเข้าไปแทนที่ตำแหน่ง corner นะครับ ก็คือมุมสนามนะ อ่า เห็นไหมครับ hand off pass back and spacing นะครับ แล้วก็ตัวที่รับเนี่ย ตัวที่รับบอลเนี่ย ก็เหวี่ยงคืนมาที่ตรงกลาง เพราะว่าเขาขยับมาจากตำแหน่งเยื้องด้านข้าง ตำแหน่ง สี่สิบห้า เขาขยับมากลางใช่ไหม ทำไมต้องส่งคืนกลาง ส่งคืนกลางเพื่อดึงไอตัวหัวเนี่ย ไอตัว ไอตัวกาดข้างบนเนี่ย ไอตัวที่จับอยู่ข้างบนเนี่ย ให้มันมีพื้นที่ล่นออกมาอีกนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอเขาคืนกลางนะ ปัง เห็นไหม ไอตัวที่จับมันต้องขยับขึ้นมาอีก แล้วตัวที่ยืนหัว ตัวที่ยืนตรงกลางอ่ะ สีขาวของเราเนี่ย ไปแช่อยู่ตรง foul line คือเส้นโยนโทษนะครับ จะสังเกตว่าด้านขวาทีมสีแดงเนี่ย ตอนนี้เป็น เอ่อ หนึ่งสองสอง แล้ว ตรงมุมจะว่างนะ เห็นไหมนะ เห็นไหม ตัวเนี้ย ตัว ตัวปีกเดิมเนี่ย ตัวที่ไฟสี สีเหลืองส่องเนี่ย ตอนนี้คือเขามาจากตรงมุมสนาม เห็นปะ ส่วนไอ้คนที่ยืนที่เดิมตรงสี่ตรงปีกเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งไปยืน corner แล้ว เห็นปะ เนี่ย อ่า เห็นไหม มันได้ มันดึง มันดึงคนข้างล่างขึ้นไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาก็ pass กลับ แล้วก็ pass ไปที่มุมนะครับ ปึ้ง ปึ้ง เห็นไหมครับ มีเวลานะ มีเวลาเล็ง มีเวลายิงนะ ทีเนี้ย ลงไม่ลงอยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะ ว่าแม่นแล้วเปล่า เออ แผนนี้มันดูไม่ยากนะ ทำได้นะ ใครลองเอาไปเล่นดูแล้ว work ไม่ work ยังไง มาบอกด้วยนะ มา มาเม้นมาบอกด้วยนะ อ่ะ ถ้ามัน work ก็คือยิงลงถูกไหม หรือถ้าตัวเซนเตอร์มันออกทำไง ข้ามดิครับ ข้ามเข้ามาเลย ตัวตัวข้ามเข้ามา ถ้าฝั่งนี้มาช่วย เกิดอะไรขึ้น ไอ้สีขาวฝั่งตรงข้ามเนี่ยไอ้ฝั่งที่มันยืนทางขวาเนี่ย ก็สอดดิ สอดมาใต้แป้นเพื่อนที่ข้ามมาเนี่ยก็ส่งให้เขาไปดิ ยังไงก็ได้เปรียบ เห็นไหมครับไม่ยากไม่ยาก นะ ลองดูลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นดูบ้างเผื่อจะ work เผื่อจะ work โอเคสั้นๆแค่นี้หวัดดี